ไปเพื่อนๆเดี๋ยว จะพานะครับไปไหว้ท้าวเวส <coughs> นะครับ หลายคนอาจจะแบบ วัดสามง่ามนะครับมีท้าวเวสด้วยเหรอ วัดสามง่ามมีนะครับ นี่ท้าวเวส เดี๋ยวผมพาไป นะครับ บรรยากาศดีมาก มีคนไหว้อยู่นะ เดี๋ยวผมรอให้ พี่ๆเขาไหว้เสร็จก่อนแล้วกันนะ ผมขอดูมีคนไหว้ไหม โอเคได้นะครับไปเดี๋ยวผมพาไปไหว้นะครับ ฮัลโหล นะวัดสามงามนี่หมานะครับเยอะนะครับบางตัวก็ระวังเนาะ ไป ให้เดินลงไปไหว้ก่อนเลยสลับกันไหว้ ไปไหว้ก่อน นะครับ
ครับคุณเก้าดอก
ก็จะโองค์พ่อนะครับท้าวเวสนะครับ นะ อยู่บริเวณด้านหลังนะ เพื่อนๆอาจจะต้องเดินหานิดนึงนะครับ นี่ นะครับ อยู่ตรงข้ามกับนี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูกว้างๆนะครับ นี่ ใครมาก็นะครับเข้ามา ไหว้ได้นะครับท้าวเวส นี่นะครับ
นี่ขอโชคขอลาภได้เอา
นี่ครับ
ลงให้ ถูกกันพวงมาลัยมาให้เยอะแยะ
โอเคครับ
เราขออะไรแสงไม่รู้
ก็เดี๋ยว นะฮะ
พอได้ขอแสงแล้วลงให้
ผมจะสลับกันไหว้เนาะ
สองแดด
อ๋อ พี่มาไหว้ตลอดเลยไหมครับหรือว่ามาช่วยทำความ
ไม่ผมพนักงานวัดที่นี่
อ๋อ
ดูแลที่นี่
ครับ ทำความสะอาดให้
ใช่ ดูแลทั้งหมดโซนครึ่งวัด
องค์พ่อนี่ลงไว้นานแล้วอะครับ
ไหน
องค์เท้า
เนี่ยเหรอลงนานแล้ว
ครับ อ๋อนานแล้ว
แต่เขาเพิ่งมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาบูรณะใหม่ตอนที่ดังๆเนี่ย
เออ
มาเปิดดวงเนตรให้ใหม่
ครับ
พอเปิดเนตรให้ใหม่ก็
อืม
พระที่วัดนี่ก็ถูกเลย
ครับ
จบเลขเสียง
อันนี้เขาเป็นพี่นะครับเจ้าที่ที่วัดนะเนี่ยองค์พ่อลงไว้นานแล้วนะครับแต่มาเพิ่งมาบูรณะเนาะเปิดเนตร ครับนี่ใครมาวัดสามงามนะ แวะไหว้ได้เลยนะครับ ผมมาบ่อยอยู่แล้วนะผมเป็นลูกศิษย์นะครับนี่ นะครับ นี่เดี๋ยวผมสลับกันไหว้เนาะ นี่ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะแวะมาวัดสามงามนะผมอยากเชิญชวนมากเลยนะครับให้เข้ามาไหว้นะครับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับหลวงปู่แย้มเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นะใครที่ค้าขายเนี่ยจะทราบกันดีนะ นี่นะครับ อืม
ท้าวเวสตรงซ้ายมือนะ
อ๋อครับ
ตอสีเขียวนะ
ท้าวเวสองค์ซ้าย
ท้าวเวสองซ้าย
แล้วองค์ขวา
ท้าวอวกาศยักษ์
อ๋อ
อวกาศยักษ์
อวกาศยักษ์
คือเมื่อก่อนนี้เป็นยักษ์ที่ดุร้ายไง
อืมครับ
ทีนี้ก็กลับเนื้อกลับตัวได้แล้ว
ครับอันนี้ซ้ายมือจะเป็นท้าวเวสนะครับแล้วนี่
ตอเขียวเป็นท้าวเวสตอแดงท้าวอวกาศยักษ์
อ่า นะครับตามข้อมูลของ
คู่กันเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันนะครับนี่ประวัติคร่าว
เข้ามาดูไปชมใน Google ก็ได้ก็มีบอก
ๆครับโอเคก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะนี่เขามาให้ข้อมูลนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลวัดนะครับนี่ นะครับ แล้ววัดสามง่ามเนี่ยผมนะครับจำวันที่นะที่จะมีตลาดไม่ได้นะครับจะมีตลาดอยู่บริเวณด้านหลังของวัดด้วยนะไม่แน่ใจว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะใครมีข้อมูลก็ลองคอมเมนต์บอกทิ้งไว้ได้นะครับ นะ นี่บริเวณด้านหลังนะครับจะเป็นลานกว้างนะครับ นี่ นะครับ นี่แต่ถ้านะผมขออนุญาตนะครับ นี่เนี่ยแต่ถ้าเป็นเซียนพระนะครับเซียนพระผมต้องบอกอย่างนี้เซียนพระพี่ๆที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อเตนะครับจะชอบมาไหว้บริเวณนี้นะครับนี่ นะครับนี่บริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมไหว้ท้าวเวสเสร็จเดี๋ยวผมพาขึ้นไปนะครับ มีนะนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ นะครับ ไหว้ท้าวเวสนะครับ เดี๋ยวสลับกันถือ ธูป9ดอกนะครับ9ดอกใช้ธูป9ดอกนะครับแล้วก็ไหว้นะเดี๋ยวผมจุดก่อน เอ้า ไฟดับ เอ้าไฟติด เฮ้ยเพื่อนๆแปลกมากอ่ะเมื่อกี้ผมจะจุดไฟดับทั้งสองเลยนะ แล้วอยู่ดีก็ติด นะครับ แสดงว่าองค์พ่อน่าจะรับรู้แล้ว ครับอัศจรรย์มากนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ลมแรงมากนะครับ แรงจริงๆนะ จะต้องมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาคอยช่วยจุดเทียนให้ตลอดนะครับ เพราะลมจะพัดดับ เมื่อกี้ก็แปลกมากนะตอนผมจะจุดเนี่ยไฟดับ นะครับแล้วสักพักหนึ่งก็ไฟติด นี่ นี่ครับ นะขออนุญาตไหว้ มาเพื่อนๆตามมาเลยครับมาไหว้ด้วยกันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ทุ นะครับนี่ สาธุองค์พ่อ คุ้มครองปกป้องลูกหลานด้วยเถิด มาเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับด้านบนนิดนึง เดี๋ยวไม่ต้องเราไม่ต้องขึ้นก็ได้เดี๋ยวพี่เดินไปแป๊บหนึ่ง นะครับนี่เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าคน เรียกว่านะครับ เหนื่อยง่ายหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้แนะนำให้ขึ้นนะครับเพราะว่า จะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง <coughs> นะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยจะมีนะครับ หลวงพ่อเต๋นะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ นี่จะมีองค์หลวงพ่อเต๋นะครับ จำลองอยู่ด้านบนนะฮะ นี่ครับ นี่นะเราก็จะต้องขึ้นบันไดมานะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ โดยปกตินะครับใครที่นับถือหลวงพ่อเนี่ย ก็จะมาไหว้บริเวณจุดนี้นะครับ นะครับ นี่องค์หลวงพ่อเต๋ก็จะประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อดอกไม้นะครับแล้วก็มาวางสักการะนะครับองค์พ่อตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จุดธูปนะครับได้เลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็นะ สามารถปิดทองบริเวณนี้ได้นะครับนี่ ปิดทององค์พ่อได้นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับ นี่ จะเป็น ผมไม่ชัวร์นะครับว่าเรียกว่าศาลานะครับหรือเปล่านะครับแต่จะเป็น นะครับศาลาที่ตั้งอยู่ด้านบนนะครับจะต้องเดินขึ้นมานะครับ นี่นะครับด้านใน นะครับ เพื่อนๆนะครับมาแถวนี้เนี่ยนะวัดสามงามนครปฐมนะครับสามารถแวะเข้ามาไหว้หลวงพ่อเต๋ได้เลยนะนี่นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับสาธุนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินลง นี่นะครับก็ นะครับนี่ ไม่แนะนำนะครับสำหรับทุกคนนะที่จะต้องขึ้นมาไหว้นะผมต้องบอกเลยว่า นะครับทางอาจ จะลำบากนิดนึงนะครับถ้ามีอายุเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับไหว้บริเวณที่เป็นองค์หลวงพ่อเต๋นะครับด้านในก็อาจจะเพียงพอแล้วนะครับ นี่ นี่นะ อากาศประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ บันไดจะขึ้นได้นะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้วยนะครับ อ่ะ ปะ นี่ บรรยากาศดีมากนะผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะครับวัดสามงามเนี่ยผมให้เป็น the best เลยของนครปฐมนะครับ สะอาดสะอาดมากแล้วก็เงียบนะครับสงบ นี่ นะครับ เป็นวัดที่ไม่อยู่เขาเรียกว่าไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเดินทางมาง่ายสะดวกมากนะครับแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะ ผมมาทุกครั้งเนี่ยผมก็ต้องจอดรถแล้วก็นั่งเล่นนะฮะกว่าจะได้กลับนะครับนี่ บรรยากาศดีจริงๆ นะครับก็ ใครมาวัดสามงามนะพลาดไม่ได้นะครับเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อเต๋นะครับหลวงปู่แย้ม นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศ โดยรอบนะครับ นี่นะครับ นี่บรรยากาศดีจริงๆนะ